สลัดโรลเมนูง่ายๆเพื่อสุขภาพได้ทานผักเยอะด้วยค่ะ วันนี้เจนจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ วิธีการทำเป็นยังไงไปดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะสำหรับการทำสลัดโรลค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องมีแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามแบบนี้ค่ะ แป้งแบบนี้นะคะเขาจะมีขายเป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าจะเอามาทำสลัดโรลแนะนำให้ซื้อแบบสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะชุบน้ำก่อนใช้งานค่ะ วันนี้จะมีเป็นทูน่านะคะ ทูน่าในน้ำแร่แบบกระป๋องนะคะ แล้วก็จะมีปูอัดค่ะ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็หมูยอค่ะ เนื้อสัตว์ที่เราจะใส่นะคะ จะเป็นอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบค่ะ แล้วก็ผักที่เราจะใช้ค่ะ ก็จะมีผักสลัดนะคะ เลือกชนิดที่ชอบได้เลยค่ะ แล้ววันนี้เจนก็จะใส่แครอทลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแตงกวาญี่ปุ่น มีเป็นข้าวโพดนะคะสำหรับน้ำจิ้มนะคะ วันนี้เจนจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดค่ะ จะประกอบไปด้วยพริกขี้หนูสีเขียวค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เผ็ดกว่านี้นะคะ จะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะกลิ่นหอมมากขึ้น แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะมีเกลือค่ะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมค่ะ มีน้ำกระเทียมดอง กระเทียมไทยแกะเปลือกนะคะ มีน้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็มีผักชีนะคะ ผักชีก็จะช่วยทำให้น้ำจิ้มของเรามีเนื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราจะใส่ทั้งหมดลงไปในโถปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นเข้าด้วยกันได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ มีพริกขี้หนูสีเขียวค่ะ มีกระเทียมไทยนะคะ แกะเปลือกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ เป็นเกลือเม็ดค่ะ เกลือทะเลนะคะ แล้วก็จนจะใส่น้ำเชื่อมนะคะ ที่ไม่ได้ใช้น้ำตาลทราย เพราะว่าน้ำเชื่อมมันจะละลายง่ายกว่าค่ะ แล้วก็ส่วนตัวแล้วจนคิดว่ามันอร่อยกว่าน้ำตาลทรายนะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองค่ะ เป็นเคล็ดลับของการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดของเจนเลยนะคะ เวลาใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนิดนึงแล้วจะรู้สึกว่ามันจะอร่อยขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะนาวค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ ผักชีค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มเนื้อนะคะ ทีนี้เราจะปั่นทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการทำน้ำจิ้มให้เป็นแบบมายองเนสนะคะ เราก็จะนำน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราตัวนี้นะคะ ผสมเข้ากับมายองเนสได้เลยค่ะ อัตราส่วนประมาณ1:1ค่ะ แล้วก็คลุกเข้าด้วยกันค่ะ ถ้ามีตะกร้อมือก็ใช้ตะกร้อมือก็จะง่ายหน่อยนะคะ เราก็จะได้เป็นซอสซีฟู้ด spicy mayo แบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้น้ำจิ้มเป็น 2 เวอร์ชันนะคะ ก็คือเป็นแบบ original นะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยค่ะ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นฟิวชั่นนะคะ เป็นมายองเนสนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปห่อกันค่ะ มาถึงขั้นตอนของการห่อสลัดโรลนะคะ เราก็จะเตรียมแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามแบบนี้นะคะ ให้เราตัดครึ่งแผ่นค่ะ ใช้กรรไกรตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ เราจะนำแผ่นแป้งที่เราตัดครึ่งไว้แล้วนะคะ ชุบน้ำแบบผ่านๆเร็วๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราวางเนื้อสัตว์ที่เราอยากจะโชว์นะคะ ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็วางผักที่เราชอบลงไปได้เลยค่ะ ผักสลัดนะคะ ให้เราวางโชว์ออกมา2ด้านนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาแบบนี้ 2ทางแบบนี้นะคะ วิธีการห่อก็คือเราจะต้องดันผักทั้งหมดนะคะ ลงมาข้างล่างก่อน แล้วม้วนผักเข้าไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดครึ่งตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็น2ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเจนจะห่อไปเรื่อยๆทำให้ดูหลายๆไส้ค่ะ ต่อไปไปจัดจานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับสลัดโรลค่ะ เมนูนี้นะคะสามารถเปลี่ยนท็อปปิ้งที่ใส่นะคะ เป็นผักหรือว่าเป็นผลไม้หรือเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆได้หลากหลายมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ทำให้เราได้ทานผักเยอะทานแป้งน้อยด้วยค่ะ เมนูนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะลองทำตามกันดูค่ะสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะเจนจะพาทุกท่านไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ